แกงส้มมะรุมซี่โครงหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับซี่โครงหมูเราก็หั่นท่อนแบบนี้เลย มะรุมนะครับ สี่สิบบาทง่ายๆเลยนะครับครึ่งกิโลกรัม น้ำพริกแกงส้มนะครับซื้อมาจากตลาด สองช้อน กะปิ ให้น้ำแกงของเราเข้มข้นนะครับแน่เราก็จะใส่เนื้อปลาทูนึ่งนะครับ ใส่ไป ปลาทู ครึ่งตัวก็พอ ก็ เข้ากันดี ต้มน้ำนะครับใส่เลยน้ำพริกแกง กระดูกหมู ใส่ไปเลย ก็จะเคี่ยวให้เนื้อนุ่มนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ต้มครบสามสิบนาทีแล้วเราก็จะใส่มะรุมลงไปนะครับ ใส่ไปเลย ก็จะต้มด้วยไฟอ่อนอีกครึ่งชั่วโมงนะครับให้น้ำแกงเนี่ย เข้าไปในเนื้อมะรุมนะครับให้เนื้อมะรุมเนี่ยเขายุ่ยเลย มะรุมนี่เรา นุ่มยุ่ยแล้วนะครับก็จะใส่น้ำมะขามเปียก สามสี่ช้อน น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ชาตินี่ก็เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดก็ จิตจัดน่าดู ดูสีสันก็รู้ แกงส้มมะรุมซี่โครงหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับต้มจน นุ่ม เปื่อย ยุ่ยแบบนี้เลยนะครับสีสันจิตจาซิซัดน่าดูเลย แกงส้มมะรุมซี่โครงหมูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งไว้แล้ว นี่ นี่นะครับก็ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ล่อนออกจากกระดูกเลยนะครับเนื้อเนี่ยอืม วันนี้ก็ เป็ดจี๊ดจ๊าดแบบนี้ปามี่บอกไม่สู้ไม่สู้ กินเองก็ได้ ทำเองกินเองอร่อยเอง อืม อืม ร่อนเลย สดน้ำร้อนๆโล่งคอ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ